ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อแม่จ๋าทุกครั้งนะคะที่หนูไปแสดงต่างจังหวัดนะคะไปแสดง หลากหลายสถานที่นะคะหนูมีความภาคภูมิใจนะคะใน ความเป็นคนคนเมืองกาญบ้านเรานะคะเสมอเลยทุกครั้ง หนูยินดีมากๆนะคะที่จะไปบอกว่า เมืองกาญบ้านเรา นั้นมี สถานที่เที่ยวสวยๆ มีผู้คนที่โอบอ้อมอารี มีแต่ผู้คนมีน้ำใจ นะคะ ฉะนั้นหนูก็เลยเชิญชวนค่ะชวนเขา ชวนพ่อแม่แฟนเพลงที่อื่นมาเที่ยวจังหวัดกาญนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจทุกครั้งแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะที่เป็นคนเมืองกาญเสียงปรบมือให้คนเมืองกาญหน่อยจ้าพ่อแม่แม่ค่ะหนู หนูมีแขกรับเชิญสองคนอยู่ด้านหลังนู่นแม่ไอซ์เขาบอกว่าก่อนที่หนูจะขึ้นเวทีเขาไปหาที่รถตู้เขาบอกว่า ให้เชิญชวนพ่อแม่ไปสมัครสมัครอะไรนะสมาชิกใช่ไหม สมัครสมาชิกด้วยนะคะข้างหลังดูโฮมดูโฮมใช่ค่ะคุณนิว แล้วก็อันนี้อีกคนหนึ่งค่ะแขกรับเชิญเพื่อนย่าหนีค่ะ คุยอยู่กับตำรวจนั่นไม่รู้พี่เอก พี่ให้เขามาเล่าวีรกรรมย่าหนีไหมคะว่าตอนเรียนย่าหนีทำอะไรบ้างเขาเรียนถึงตอนไหนนะคะเรียนด้วยกันตอนไหน ย่ามึงน่ารัก เสียงปรบมือให้เพื่อนย่านีหน่อย มามามาแสดงตัวหน่อยค่ะมาเล่าหน่อยหนูอยากถามมาคุยสักสองคำสองคำสองคำพอนะคะ ถามถามหน่อยค่ะว่า ย่าหนูเนี่ยดื้อไหมตอนเรียน
ดื้อครับ
พูดสุภาพนะคะพูดสุ
ดื้อครับสองคำ
โอ้โห เล่นตัวซะด้วยจ้างจ้างห้าร้อยปู่คุณปู่อยู่กับหนูอ่ะ
หลานน่ารักก็ตอนนี้แหละ
แน่นอน ย่าแล้วย่าหนูแบบ ย่าหนูแบบเป็นคนแบบยังไงคะ
ย่าเรียนย่าย่าไม่เกเร
เกเรไหม พูดความจริง
ความจริงย่าเรียนเก่งมาก
ฟ้าผ่า เรียนเก่งมากใช่ไหมคะ
โอ้นี่ตอนตอนเรียนเรียนตามจีบตามจีบย่า
เฮ้ย สวยเหรอมันหนูไหมสวยมันหนูไหม
ปวดกว่านี้เยอะ
อุ๊ย
จริง
ลงไปเลยค่ะลงไปเลย แล้วแล้วปูหนูถามหน่อยนี่
เรียกอะไรนะเรียกอะไรเรียกอะไร
ค่ะค่ะ พี่พี่พี่เอก
อ่า คุยกันได้
แล้วถามกระซิบหน่อยกระซิบนะย่ามีแฟนไหมตอนเรียนแบบคบกับใคร
คนน่ารักใครๆก็ชอบ
เฮ้ย พูดดังๆที่เขาไม่ได้ยิน
คนน่ารักใครๆก็ชอบ
เขินหน้าแดงมาแล้วน่ะเคยเป็นอะไรกันปะ
รุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องเขินแล้ว
ทำไมคะ
รุ่นนี้รุ่นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกันแซยิดแซยิดเจอกันอีก
แล้วแล้วตอนย่าเรียนนี่เก่งวิชาอะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเก่งคณิตมากอังกฤษ
คณิต คณิตนี่อันดับหนึ่ง
จริงเหรอคะ
คณิตอันดับหนึ่ง
ไม่เหมือนหลานเลยงงง คณิตนี่ไม่ได้เลยนะหนูแบบค่ะถ้าหนูตั้งใจละ
เขาเรียนดีแม่แม่แม่เรียนดีแม่เรียนดี
เขาเรียนดี ย่าเรียนดีแล้วแล้วแบบดื้อเกเรต่อยอะไรอย่างงี้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียนเนี่ยเรียนแน่
นิสัยเหมือนหนูเนี่ยหนูแบบเป็นคนแบบ ผู้ชายจะรู้นะคะในห้องเพื่อนผู้ชายในห้องจะรู้เพื่อนผู้หญิงก็จะรู้ว่าแบบหนูแบบจิโก้หน่อยจิโก้แบบขาใหญ่
เฮ้ย
<laughs> แล้วย่าเป็นไหมพูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์
ย่า ย่าเหรอ น่ารักไม่เป็นแบบนี้
อ๋อเป็นเป็น
เป็นอย่างเดียวถ้าพอโตมานี่นะเจอตอนเนี้ย
อะไร
มันนี่มันนี่ มันนี่
เงิน
มันนี่
รักเงิน เผาเล็กน้อยเผาเล็กน้อยเสียง
นิดนึงเอาเรื่องจริงมาคุยไม่ต้องอายไม่ต้องอายเขารู้ต้องทั่วแล้วจริงกันครับ
ค่ะ ค่ะ
มาคุยกับย่าตรงไหนมันนี่
รักเงินรักเงินเสียงปรบมือให้คุณปู่หน่อยจ้า ประมาณนี้ขอบคุณมากวันนั้นหนูไปเที่ยวแพกับเพื่อนเพื่อนย่านะคะที่เป็นแบบสมัยเรียนเลยตั้งแต่ประถมอะไรเงี้ยก็แบบหนูเผลอได้ยินมาว่าย่าตอนเรียนคือแบบ ย่าแบบคิดเลขเก่งมากแล้วครูนิวบอกว่าบอกเสมอเลยแบบเครื่องคิดเลขประจำ ประจำบริษัท คิดเลขเร็วมากนะคะคิดเลขเร็วแบบเร็วจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ตอนที่อยู่กับเพื่อนนะเขาจะเป็นคนที่แบบ คล้ายๆหนูอยู่นะแบบจิโก้แบบตลกอะไรเงี้ยค่ะอืม เพราะว่าแม่จ๋าหนูกับย่าเนี่ยเราก็ ลุยค่ะลุยแล้วก็สู้กัน มาสองสามร้อยวันหนึ่งก็เอาแล้วนะคะตอนนั้นดีใจมากแล้วเปิดหมวกกันได้วันละสองร้อยสามร้อยนะคะก็ดีใจมากแล้ว แต่ว่าวันนี้มีแฟนเพลงรักมากมีแฟนเพลงรักเยอะนะคะหนูจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีคนคนนี้ค่ะเสียงปรบมือให้ย่านีของหนูหน่อยจ้า